สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดต่อในหัวข้อเรื่องอัปเดตสถานะภัยพิบัติโลก หัวข้อย่อยนะ อิสระในการเดินทางสำหรับวันโลกแตก มาถึงแล้ว วันที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกแปด เมื่อคืนนี้ลุงก็มานั่งคิดดูว่าในสภาวะที่เกิด การจราจร เป็นอัมพาตในในกรุงเทพนะ เราจะหลบหนี ย่านที่มีรถติดอ่ะหรือไม่ก็ การจราจรที่เป็นอัมพาตน่ะ พูดง่ายๆหลบหนีภัยพิบัติน่ะ ออกมาจากกรุงเทพได้อย่างไร นะครับ อันนี้ก็มาคิดดูแล้วเนี่ยก็ไปเสิร์ชดูใน Lazada นะครับก็ไปเห็น ออ ของดีชิ้นหนึ่งเข้าก็เลยต้องรีบเอามาลงไว้นะเดี๋ยวมันจะลืมนะครับเพราะลุงเองก็อยากจะได้เหมือนกันละ แต่ตอนนี้ต้องเก็บสตังค์หยอดกระปุกก่อนนะ <laughs> นะครับลุงจะแนะนำเนี่ยจักรยานไฟฟ้าพับได้ มีขายใน Lazada นะครับขนาดกำลังมอเตอร์นะสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยวัตต์ สูงนะสี่สิบแปดโวลต์ ดี ซี ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยนะ ความจุประมาณสิบแปด แปด แอมป์อาวนะบางทีก็สิบ แอมป์อาวพยายามหาให้ได้ไปสิบหก แอมป์อาวพยายามหน่อยนะ นะครับ ก็อาจจะมีนะแต่ราคาจะแพงขึ้นนะนี่ถ้ามีเงินน้อยก็ใช้ตามสเปคของเดิมของเขาคือแปด แอมป์อาวไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับแต่เดี๋ยวจะบอกให้ว่า มันไม่เยอะก็ไม่เห็นมีมีปัญหาอะไรนะครับ เพียงแต่ว่ามันทำให้ใช้ แอมป์อาวคือความจุแบตเตอรี่ที่สูงขึ้นมันทำให้เรามีความมั่นใจ ในการเดินทางมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ คุณลักษณะของจักรยานไฟฟ้าแบบพับได้เนี่ยสามารถที่จะพับ เก็บเข้าไปในฝาท้าย ฝาฝาท้ายกระโปรงรถกระโปรงหลังนะฝาท้ายหลังของรถ รถเก๋งรถซีดานธรรมดาได้นะถ้าเป็นแฮชแบ็กก็ก็เอา ไม่ต้องพับเบาะก็ได้มั้งหรืออาจจะพับเบาะถ้านะเอ่อพับเบาะได้แต่นี้ลองไปดูว่ารถ ถ้าท่านใดใช้รถใช้แก๊สเนี่ยมันก็อาจจะ เอ่อมีปัญหาเพราะว่าถังแก๊สมันไปติด ท่านก็ลองดูว่ารถของท่านเนี่ยมันใหญ่พอไหม ปกติแล้วรถโลกแตกเนี่ยมันจะเป็นรถที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะ เป็นรถรุ่นเก่าๆอ่ะนะครับไม่ใช่รถใหม่นะ รถรุ่นเก่าๆแต่ว่าอยู่ในสภาพดีหรือ in good mechanical condition นะซึ่งจะทำให้ท่านเดินทาง เหนือจดใต้ ตอนออกจดตะวันตกได้อย่างสบายๆหลายรอบด้วยก่อนที่มันจะพัง แต่ว่าในยามหนีภัยพิบัติเนี่ยเราทำ เราก็เดินทางแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นละ เราไม่ได้ใช้มันมากนะก็ถือว่าคุ้มแล้วคันหนึ่งก็ รถเก่าๆรถยนต์เก่าๆก็ประมาณ สามสี่หมื่น บาทเราเอาไปให้ช่างที่ไว้ใจได้เขาตรวจซ่อมเซ็นเซอร์อย่าง ท่อน้ำหล่อเย็นหม้อน้ำไดชาร์จอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยแอร์เออทำให้เรียบร้อยมันจะได้ เดินทางด้วยความสบายใจเหมือนนั่งอยู่ในห้องแอร์ทำนองเนี้ยนะระบบช่วงล่างให้มันดีๆแล้วก็เพิ่มเงินอีกประมาณ สี่หมื่น บาทก็ไม่เกินนี้นะ ไอ้ส่วนมันก็ได้รถดีๆแล้วในวงเงินประมาณ แปดหมื่น บาทจะไปซื้อรถ แปดหมื่น บาทมันก็ต้องเอามา มาเช็คสภาพอย่างนี้เหมือนกันเพราะเราไว้ใจไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องซื้อรถแพงนะ รถลุงเนี่ยก็แต่ละคันแต่ละคันก็เก่ากึกนั่นแหละนะ อ่าสิบเจ็ดปียี่สิบสามปีอะไรทำนองเนี้ยนะครับ เนี่ยลุงก็ไม่ซื้อใหม่ลุงก็จะใช้รถเก่าๆแต่ว่าซ่อมให้อยู่ในสภาพดี นะครับมั่นใจได้ในการเดินทางแล้วก็มันเดินทางมาแล้วหลายรอบอ่ะ บางคันยี่สิบสามปีก็ไปทั่วประเทศไทยมาแล้วหลายครั้งนะ ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะแล้วก็ไอ้รถรุ่นเก่าๆเนี่ยไอ้ฝาท้ายใส่ของเนี่ยต่อให้ติดถังแก๊สแล้วมันก็ยังวางจักรยานพับได้อยู่ดี เพราะมัน ที่มันกว้าง นะ รถซีดาน หนึ่งพันหกร้อย ซีซีกันเก่าๆที่มันกว้างไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ๆทำคันสั้นๆกันติดเดียว แล้วก็เอาเครื่องแรงๆนะเครื่องแรงๆเข้าไว้ว่าจะใส่ของก็พับเบาะหลังก็คือไม่ต้องไม่ต้องมีคนนั่ง <laughs> จบเลยงานนี้ <laughs> โอเค อ่ามาเข้าเรื่องจักรยานต่อนะ จักรยานที่ลุงเห็นใน Lazada เนี่ย ก็ น้ำหนักอ่ะไม่น่าจะเกิน ยี่สิบกิโลกรัมอ่ะหมายความผู้หญิงก็ยกได้นะประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลกรัมนะนมเนี้ยแบตเตอรี่ถอดได้ถ้ามันหนักแบตเตอรี่ก็ดึงแบตเตอรี่ออกก่อนนะ แล้วพอมันกางออกก็ค่อยเอาแบตเตอรี่มาใส่ อ่าเป็นโมดูลนะนะครับก็ได้เหมือนกันน้ำหนักจะได้เบาลง ก็ยางหน้ายางหลังเนี่ยมันมันไม่มียางในนะ มันใช้ เส้นเส้นใยไฟเบอร์แล้วก็ ตัวแก้มยางในการพยุงรับน้ำหนักตัวเองนะ แล้วก็รับน้ำหนัก ผู้โดยสารหรือคนขับ เป็นอันว่าเดินทางได้ทางไกลแน่นอนเพราะไม่ต้องกลัวว่ายางจะรั่วจะแตกเพราะหนามตำตะปูทิ่มอะไรตรงๆไม่มีปัญหานะครับ ไม่ได้ใช้ยางในไม่ได้ใช้ลม ใช้แก้มยางแล้วก็ ไอ้ reinforced polymer นะหรือไฟเบอร์ในการที่จะพยุงให้ยางมันเป็นรูปทรง นะครับมีความนิ่มนวลพอสมควรอาจจะไม่เท่ากับยางในแต่ว่าก็ใช้ได้ทำนองนี้เป็นต้นนะ แล้วก็มันก็จะมีระบบ shock absorber เป็น shock absorber คู่หน้าและคู่หลังนะมีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะทำให้เกิดความนุ่มนวลขึ้นมาอีกนะครับ ก็สามารถใช้เกียร์ ใช้แรงคนช่วยถีบได้มีเกียร์อย่างน้อยๆก็ประมาณ ห้าหก เกียร์ขึ้นไปนะ ท้องสูงนะท้องสูงคือ high clearance คล้ายๆจักรยานวิบากนะ แบตเตอรี่แพ็คเนี่ยมันจะวางอยู่ใต้เบาะที่นั่งคนขับขี่สามารถดึงออกมาได้เปลี่ยนได้ เพื่อจะลดน้ำหนักในการที่จะเคลื่อนย้ายสิ่งของยกตัวจักรยานครับท่านที่เป็นสุภาพสตรีที่ไม่มีเรี่ยวแรงเท่าไหร่นักในการยกของหนักออกมาจากท้ายรถเนี่ย แล้วก็ข้อต่อไปก็เดินทางได้ไกล ประมาณ สี่เขาเคลมว่าอย่างนั้นนะคนขาย สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง หรือหรือสี่ร้อยกิโลเมตรในการใช้คนช่วยถีบ คือรถเนี่ยสามารถจะปรับเป็นโหมดที่ว่าให้ใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนๆได้ก็ไปได้ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรแล้วแต่สภาพเส้นทาง ว่าขึ้นเนินหรือทางเรียบอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ช่วยใช้คนช่วยถีบได้ถ้าใช้คนช่วยถีบมันก็จะเป็นการชาร์จไฟไปด้วยในตัวนะ ก็ ก็จะได้ระยะทางประมาณ สี่ร้อยกิโลเมตรเนี่ยถ้าคุณสามารถจะถีบได้นะหรือมีเรี่ยวแรงพอที่จะเดินทางได้ไอ้สี่ร้อยกิโลเมตร มันก็เดินทางได้ทั้งวันนะนะครับทั้งวันนะในตอน กลางวันหรือในตอนกลางวันนะกลางคืนไม่เหมาะนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีไฟหน้า เปลืองกระแสไฟในการเปิดไฟหน้ากลางคืนก็นอนพักเถอะอย่าไปเดินทางเลยมันอันตราย <laughs> ทำนองนี้นะครับข้อต่อไปนะ มีดิสเบรกหน้าหลังนะให้ด้วยนะอันนี้อันนี้ดีมากทันสมัยมากนะข้อต่อไปนะทำความเร็วในการเดินทางได้ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เอ่ออันนี้การเดินทางในโหมดประหยัดพลังงานแต่ว่าถ้าจะหนีซอมบี้หนีโจรผู้ร้าย หนีหมาไล่กัดล้อรถเนี่ยนะ <laughs> หรือไล่กัดน่องเราเนี่ยนะ มันจะ speed up ได้มาถึงประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ก็น่าจะหนีทันหรอกเพราะหมาคงไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นมั้งคิดว่างั้นนะอืม พอเพิ่มระยะยาวๆหมามันก็เหนื่อยอ่ะหมาสมัยใหม่อ่ะ มันเหนื่อยง่ายจะตายไปเพราะมันเจ้าของดูแลดีไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมักจะอ้วนลงพุง อ่าหมาหมากลายเป็นหมูอะไรของเนี้ยวิ่งเร็ววิ่งไม่ค่อยเร็วหรอกนะครับ ก็ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็น่าจะพ้นนะ ข้อที่เก้าไต่ทางชันต่อเนื่องได้แรงไม่ตก ไต่ทางชันได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ชันนะชันพอสมควรทีเดียวแหละเป็นมาตรฐานทางชันที่ยานพาหนะทั่วๆไปเขาไต่กันนั่นแหละรถยนต์ทั่วไปก็ไต่ระยะนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ แล้วก็เนื่องจากว่ามันมันไต่ทางชันได้ต่อเนื่องเพราะว่ากำลังมอเตอร์มันอย่างน้อยสามร้อยห้าสิบวัตต์ขึ้นไปนะ เอ่อสามร้อยห้าสิบวัตต์นี่ก็ประมาณครึ่งแรงม้าหรือบางยี่ห้อเนี่ยอาจจะได้สี่ร้อยวัตต์ เกินครึ่งแรงม้าไปอีกนะครับ อ่ามันก็สามารถจะพาเราไปฝ่าฟันอุปสรรคเป็นคล้ายๆกับเป็น อ่าจักรยานวิบากได้นะครับ ไปออฟโรดได้เหมือนเถอะ <laughs> ตอนนี้ข้อต่อไปสุดท้ายเนี่ยแต่ว่าเนื่องจากว่าในสภาวะโลกแตกเนี่ยมันท่านจะไม่สามารถพึ่งพา ความหวังข้างหน้าได้เลยอ่ะ ความหวังข้างหน้าคืออะไรร้านอาหาร ขายยา ร้าน ขายอุปกรณ์อะไหล่นะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันสถานีบริการชาร์จไฟฟ้าพึ่งพาไม่ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย <clears throat> ท่านก็ต้องใช้ ชุด พลังงานแสงอาทิตย์สนามซึ่งอาจจะต้องทำเองนะเพราะลุงยังไม่เคยเห็นเขาขายกัน ที่เขาขายกันเนี่ยมันก็วัตต์มันต่ำประมาณสิบวัตต์เอาไว้ชาร์จมือถือ นะครับแต่ว่าไอ้สิบวัตต์นี่มันไม่พอที่จะใช้กับ จักรยานไฟฟ้าพับได้นะ ของเรานี่มันต้องอย่างต่ำๆประมาณสามสิบวัตต์ขึ้นไปนะครับแล้วก็ให้โวลต์อิสระเนี่ย เอ่ออย่างน้อยๆนะสิบเจ็ดโวลต์ขึ้นไปหรือถ้าได้ประมาณใส่สี่สิบโวลต์ขึ้นไปได้ยิ่งดีแต่ไม่มีแผงเล็กๆสี่สิบโวลต์ อย่างเก่งก็ได้ประมาณสิบเจ็ดโวลต์สิบแปดโวลต์นะครับทีนี้แผงที่ใช้นี่เป็นแผงอ่อนแผงอ่อนปัจจุบันเนี่ยแบบม้วนพับเก็บได้เนี่ยมีจำหน่ายและมีขายแล้วให้เลือกใช้แผงที่มีเทคโนโลยีสูงสุดคือแบบ N-type สิบหก บัตบาร์สิบหกช่องนะครับมันจะให้ ประสิทธิภาพในการแปรพลังงานแสงอาทิตย์เปลี่ยนเป็นเป็นพลังงานไฟฟ้าได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็อันเนี้ยนะพร้อมกับมันต้องมีมาพร้อมกับ Step Up Module ก็หาซื้อได้ใน Lazada นะอาจจะต้องมีความรู้ทางช่างบ้างเล็กน้อยแต่ว่าคนไม่มีความรู้ก็ไปเสิร์ชเอาแล้วกันเพื่อตัวท่านเองนะ ไปซื้อ Step Up Module ซึ่งจะเปลี่ยนกระแสไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ให้เป็น สี่สิบแปด โวลต์หรือมากกว่านี้นะเพราะว่าเราจะชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยไฟที่จะเข้าไปชาร์จระบบแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ ดี ซี ได้เนี่ยจะต้องอยู่ที่ประมาณ ห้า ห้า แปดสิบ โวลต์ว่าที่จริงแล้วนะประมาณ แปดสิบ โวลต์นะครับหรือ เจ็ดสิบ โวลต์ ดี ซี ขึ้นไปนะ แต่นี้ถ้าไม่แต่ถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยก็ใช้ใช้ สี่สิบแปด ได้คือชาร์จไฟไม่เต็ม นะครับ นะครับพอเดินทางได้แต่ว่าถ้าท่านหาได้ดีกว่านี้ เพิ่มจากเอ่อยี่สิบสี่ ไปเป็น แปดสิบ โวลต์ได้นี่อันนี้แจ๋วเลยน่าจะมีขายนะ ลองหาดูดีๆนะครับน่าจะมีขาย อาจจะต้องสั่งจากจีนโดยตรงมาก็ได้นะต้องใช้เวลานานหน่อยก็ประมาณหนึ่งเดือน นะครับ เมื่อท่านมีอุปกรณ์ทุกอย่างครบแล้วเนี่ยไอ ชุดเอ่อ survival survival gear นะเช่นเป้สะพายหลังติดรถอะไรทำนองนี้ที่จะมีของจิปาถะสารพัดอย่างก็ใส่เข้าไปในการเดินทางไกล นะครับเต็นท์เต็นก็ไปพ่วงไว้กับที่ไหนของรถก็ได้หาที่ผูกที่เก็บเอาเองนะโอเค เอ่อพลุงพลังน่าดูแต่ท่านน่ะท่านจะเดินทางได้นะเอ่อตั้งแต่กทมไปยันเชียงใหม่อ่ะ <laughs> นะครับก็เดินทางเฉลี่ยเฉลี่ยเข้าความเร็วที่อยู่อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ วันหนึ่งท่านเดินทางสิบชั่วโมงท่านก็จะได้ระยะทาง ประมาณสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะลุงพูดในแง่ กลางๆไว้ก่อนนะ สองวันกว่าๆนะท่านสองวันท่านได้หกร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเอ้ยขอโทษทีได้ระยะทางหกร้อยกิโลเมตรนะ สองวันนี้ไปทะลุลำพูนแล้วนะครับ พอตอนสายๆก็ประมาณสักเอ่อ เอ่อแปดนาฬิกาท่านก็ไปถึงเชียงใหม่ทะลุเชียงใหม่ไปอยู่แม่ริมแล้วเนี่ยฮะไปกินข้าวต้มไปกินอะไรอาหารเช้าที่ ข้างทางแม่ริมถ้ายังมีขายอะทำนองเนี้ย ต่อไปอีกนิดนึงอีกสักหกชั่วโมงท่านไปทะลุนู่นแล้วเชียงดาว <laughs> นะนี่พูดถึงว่าถ้า safe house ท่านอยู่ไกลขนาดนั้นนะแต่นี้ถ้าท่านจะ มี safe house ที่ใกล้กว่านี้ก็ดีนะครับเช่นเดินทางให้มันไม่เกินสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรอันนี้กำลังดีนะ หรือไม่เอาอย่างเลวร้ายที่สุดไม่เกินห้าร้อย หกร้อยกิโลเมตรเนี่ย ประมาณสองวันถึง ถ้าเป็นระยะทางสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรรถจักรยานที่ลุงว่าเนี่ยมันเดินทางได้ภายในวันเดียวนะคือหกโมงเช้าหกโมงเย็นก็ถึงแล้วนะสิบสองชั่วโมง นะครับก็น่าจะถึงแล้วล่ะนะครับเว้นแต่ว่าท่านจะไปเจอซอมบี้ระหว่างทางนั้นก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้อง คิดหาทางแก้ไขเขาเองซอมบี้นี่ลุงหมายถึงว่าโจรโจรขโมยโจรผู้ร้ายนะครับที่จะมีการ แย่งชิง รถจักรยานท่านท่านหรือขอแบ่ง ของกินของใช้ ของท่านต่างๆทั้งหมดเนี่ยหรือเอามันทั้งหมดเลยก็ได้ <laughs> ถ้าทำได้ทั้งหมดเนี่ยท่านจะต้องระวังในจุดนี้ด้วยนะ ก็คือต้องหาพันธมิตรที่ไว้ใจได้ในการเดินทางหาเพื่อนก๊วนโลกแตกอะไรพวกนี้นะ แล้วก็เดินทางมาไป ตามกลุ่มอะถ้าต้องทิ้งทิ้งรถเนี่ย ก็ต้องทิ้งนะอย่าไปเสียดายรถ เพราะว่าในสภาวะอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็ถ้ามันจอดอยู่กับที่มันมันไปไม่ได้คนอื่นก็เอามามันไปไม่ได้ ท่านก็ทำพิกัด จี พี เอส ถ้าดาวเทียมยังใช้ได้นะครับแล้วพอเวลาท่านไปอยู่สถานที่ safe house แล้วท่านก็หาคนมาช่วยเอารถท่านไปถ้าเสียดายของนะแต่ถ้าไม่เสียดายของก็ไปหาเอาใหม่เพราะว่า โลกยุคหน้าน่าจะไม่มีโอกาสได้ใช้รถยนต์ฟอสซิลรถยนต์ใช้น้ำมันมันไม่มีนะครับเว้นแต่ว่าท่านจะทำน้ำมันเองได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง โอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะ เอ่ออย่านึกว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เอาแค่ง่ายๆโลกแตกในที่นี้คือสงครามโลกนะท่านก็ต้องหนีอย่างลุงพูดมาแล้วล่ะ อ่าเพราะใน ในในกรุงในเมืองมันอยู่ไม่ได้นะแล้วลองคิดดูนะ ขนาดตึกพังตึกถล่มแค่ตึกเดียวแล้วก็สั่นไหวอีก สามสี่ ตึกเนี่ย การจราจรยังเป็นอัมพาตขนาดนี้ปีห้าสี่น้ำท่วมกรุงเทพการจราจรก็อัมพาตนะ ไปไหนไม่ได้เหมือนกัน อ่าไม่หนำซ้ำ เอ่อเอ่อ ผู้นำผู้นำประเทศยังบอกว่าห้ามลาห้ามขาดต้องมาอยู่ช่วยกันป้องกันน้ำท่วมนะมันผิดหลักการของ การบริหารจัดการด้านความปลอดภัยคือคนไม่เกี่ยวข้องเขาต้องเอาออกหมดอพยพออกหมดเป็นขั้นตอนแรกนะไม่ใช่ให้มาอยู่ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันในการป้องกันน้ำท่วมป้องกันสถานที่ราชการซึ่งมันเกะกะ นะครับทำงานไม่เป็นแล้วมาอยู่เป็นภาระให้แก่คนที่เข้ามากู้ภัย หรือบริหารจัดการด้วยสวัสดีครับ